สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอ้อมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอบท้ายหน่วยที่ 11 กันนะคะ ขอย้อนไปในหน่วยที่ 11 เพราะว่าในช่วงที่เปิดเทอมมานะคะ เรายังไม่ได้สอบท้ายหน่วยที่ 11 นะคะ และในเมื่อวานคุณครูก็ได้ทำอะไรคะ ทบทวนในเรื่องของปริมาตรและความจุไปแล้วนะคะ มีใครยังไม่เข้าใจบ้างคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนได้หยิบแบบ ฝึกหัดนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขึ้นมาได้เลย พร้อมกับให้นักเรียนนะคะ เปิดไปในหน้า 93 และ 94 นะคะ จะเหมือนกับหน่วยที่ 12 เลยนะคะ ซึ่งอาจจะมีทั้งหมด 10 ข้อ แต่คุณครูจะมีคะแนนให้ 20 คะแนนนั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดมาในหน้า 93 และ 94 แล้วนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้อ่านโจทย์นะคะ เป็นการฝึกการอ่านไปด้วยนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ในหน้าที่ 93 นะคะ ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 1 ก็จะเป็นการ ดูนมในกล่อง นมในกล่องเนี่ยมันมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่กี่แก้วนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่ 2 กาน้ำมันมีความจุเท่ากับกี่แก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูได้ทบทวนนักเรียนไปแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ถ้าจะตวงเผือกกวนควรใช้อุปกรณ์หาปริมาตรในข้อใดจึงจะเหมาะสมเผือกกวนนะคะ เผือกกวนซึ่งเรา มันไม่ใช่ของ อะไรคะ ของแห้งนะคะ มันไม่ใช่ของหยาบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรตวงดีนะคะ เราจะทำกันทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ มีคะแนนให้ 20 คะแนนนะคะ เมื่อนักเรียนทำแล้วขอให้เขียนชื่อนามสกุลเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ แต่คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนนะคะที่ยังไม่ได้ทำในแบบทดสอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น จะเฉลยเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ขอให้นักเรียนได้ทำไว้ก่อน แต่จะมีนักเรียนบางคนนะคะที่ ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนคุณครูได้ให้นักเรียนทำไปก่อนแล้วนะคะ จะเป็นบางคนเท่านั้น ส่วนคนที่ ยังไม่ได้ทำก็ให้นักเรียนได้ลงมืออ่านโจทย์แล้วก็ทำได้เลยนะคะ คนที่ทำแล้ววันนี้ก็ลองดูซิว่า ลองอ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองมาทบทวนดูซิว่านักเรียนทำถูกหรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขอให้นักเรียนได้คะแนนเยอะๆนะคะ ได้เต็ม 20 เลยนะคะ ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ดี แล้วก็ฟังเกี่ยวกับสิ่งที่คุณครูทบทวนไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ